ในแง่ของการดำเนินคดีกับกำนันนกเนี่ยนะครับก็ต้องจับตาว่ากำนันนกจะถูกดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วท้ายที่สุดจะมีพยานหลักฐานในการเอาผิดกับกำนันนกแค่ไหนโดยเฉพาะข้อหานี้ก็คือความผิดฐานใช้จ้างวานผู้อื่นให้กระทำความผิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางเนชั่นทีวีไปคุยกับทนายความรายหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้คดีในชั้นศาลอย่างโชคโชนครับทนายรายนี้บอกว่าหากย้อนดูมาตรา 84 ของประมวลกฎหมายอาญาจะเห็นว่าความผิดฐานใช้จ้างวานผู้อื่นให้กระทำความผิดกฎหมายกำหนดโทษเสมือนเป็นตัวการก็คือโทษเท่ากับผู้ก่อเหตุอย่างกรณีนี้นะฮะในหน่องได้ยิงสารวัตรแบงค์จนเสียชีวิตโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตสมมุติว่ากำนันนกเป็นผู้สั่งการและมีหลักฐานพิสูจน์ได้ก็ต้องโดนโทษเท่ากับมือปืนก็คือโดนเหมือนกับเป็นผู้ที่สังหารเองเพราะฉะนั้นทนายก็บอกนะฮะว่าการพิสูจน์ความผิดในชั้นศาลจึงต้องชัดเจนและปราศจากข้อสงสัยด้วยเหตุนี้ตำรวจและอัยการจึงต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนมาก
อืม
แต่อย่างที่คุณแอลบอกไปคำถามก็คือว่าหลักฐานชัดๆเนี่ยจะมีได้หรือไม่
ค่ะ อา
เพราะกล้องวงจรปิดถูกถอด
ใช่ค่ะ
และอาจจะถูกทำลายไปหมดแล้ว
อืม
มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงสภาพที่เกิดเหตุประจักษ์พยานที่ได้ยินหรือรู้เห็นว่ามีการสั่ง มีหรือไม่ พยานปากสำคัญที่สุดคือมือปืนที่ต้องซัดทอดไปถึงผู้จ้างวานถูกวิสามัญฆาตกรรมไปแล้วแล้วใครจะยืนยันข้อเท็จจริง การสั่งใช้จ้างวานที่ภาษากฎหมายเรียกว่าก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดไม่จำเป็นต้องเป็นคำสั่งฆ่าโดยตรงนะครับเคยมีฎีกาว่าแค่พูดให้ลูกน้องไปจัดการไม่มีคำว่าฆ่าแต่ลูกน้องไปฆ่าก็ถือว่ามีความผิดแล้วแต่ปัญหาของคดีนี้ทนายคนนี้บอกกับเรานะครับว่าใครจะเป็นคนยืนยันหลักฐานว่ามีการสั่งคำบอกเล่าของพยานสมมุติเห็นแค่กำนันพยักหน้าให้มือปืนแบบนี้
อืม
เพียงพอหรือไม่ที่จะสรุปว่าเป็นการสั่งการเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นแล้วก็ติดตามกันต่อไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ